สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ The Safety Coach Podcast คุณอยู่กับผมปราโมทย์โอภาสมงคลชัยครับ เช้านี้ฝนตกครับที่เขตบางขุนเทียนก็คือในกรุงเทพ ผมไม่แน่ใจว่าที่อื่นตกกันหรือเปล่านะครับ แต่ว่าคงจะเป็นปัญหาในช่วงเช้าแน่ๆเลยครับ เนื่องจากเป็นเช้าวันจันทร์แล้วก็ฝนตกเวลานี้เผอิญวันนี้ผมโชคดีหน่อยนะครับ คือไม่มีงานทำครับ บางคนอาจจะรู้สึกว่าการไม่มีงานทำก็แย่เนอะไม่มีรายได้ แต่สำหรับผมเนี่ย คือไม่จำเป็นต้องมีงานทำทุกวันก็ได้ครับ อาทิตย์หนึ่งขอสัก3วันก็เพียงพอละ ไม่เหน็ดไม่เหนื่อยเกินไป เอาล่ะ วันนี้เราจะคุยเกี่ยวกับเรื่องของความปลอดภัยเหมือนเดิมนะครับ แต่ก็อาจจะมีบางช่วงสลับมาคุยเกี่ยวกับเรื่องของความรู้อื่นๆบ้าง เช่นพวกหนังสือที่ผมอ่านหนังสือที่ผมชอบนะครับ วันนี้จะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องของก๊าซไข่เน่านะไฮโดรเจนซัลไฟด์ครับ ซึ่งที่ต้องคุยเพราะว่าเป็นก๊าซตัวหนึ่งนะครับที่เป็นสาเหตุหลักที่ทำให้คนเสียชีวิตในที่อับอากาศเป็นจำนวนมากในแต่ละปีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในประเทศไทยหรือทั่วโลกก็ตามนะครับ ก็อย่างที่ล่าสุดก็ในพอดแคสต์ก่อนหน้านั้นผมก็พูดไปแล้วนะครับว่ามีการเสียชีวิตที่ประจวบคีรีขันธ์ที่พิษณุโลกและก็ที่ลาดหลุมแก้วเนี่ยซึ่งมันถี่มาก อาทิตย์นี้ก็กำลังลุ้นอยู่ครับว่าจะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นอีกหรือเปล่า ก็หวังเป็นอย่างยิ่งครับว่ามันจะต้องไม่เกิดขึ้นครับ เกี่ยวกับก๊าซไข่เน่าหรือไฮโดรเจนซัลไฟด์เนี่ย คือถ้าจริงๆแล้วเนี่ยมันเกิดจากการหมักหมมของซากพืชซากสัตว์ พวกสารอินทรีย์ต่างๆครับที่มันเกิดการย่อยสลายเกิดการเน่าก็เกิดเป็นก๊าซไข่เน่าตามชื่อมันนะครับกลิ่นจะมี กลิ่นฉุนเหมือนไข่เน่าเลยครับแล้วก็ไม่มีสี ลักษณะอันนี้ที่เห็น คือถ้ามองตาม MSDS เนี่ยไอ้ค่า TLV หรือ Threshold Limit Value ของมันเนี่ยก็คือถ้าเราสัมผัสต่อเนื่องเป็นระยะเวลา 8 ชั่วโมงนะครับ TWA อยู่ที่ 10 ppm ครับคือ 10 ส่วนในล้านส่วนถ้าเกินกว่านี้เราอาจจะได้รับบาดเจ็บหรือมีอาการเจ็บป่วยได้ครับ แต่ถ้าเราทำงานในระยะเวลาสั้นๆคือ STEL Short Term Exposure Limit Time เนี่ยก็คืออยู่ที่ 15 นาทีตรงนี้ก็ไม่เกิน 15 ppm นะครับส่วนค่า IDLH อยู่ที่ 100 ครับก็คือ เขาบอกว่าถ้ามันเข้มข้นถึง 100 ppm เนี่ยก็คือเป็น IDLH ก็คือเป็นค่าที่ทำให้คนเสียชีวิตในระยะเวลาอันสั้นไม่เกิน 20 นาทีเราก็อาจจะตายหรือสูญเสียอวัยวะใดๆไปนะครับในการทำงานของส่วนนั้นๆคือถ้าฟังแล้วเนี่ยตามปกติค่า TLV ของสารตัวใดก็ตามเนี่ยถ้ามันน้อยกว่า 100 นะครับก็จัดได้เลยว่าเป็นสารอันตรายครับแต่เนี่ย ค่า TLV มันแค่ 10 เองครับดังนั้นไอ้ตัวนี้ อันตรายมากก็คือต่ำกว่าที่มาตรฐานเขาบอกไว้เนี่ยตั้ง 10 เท่านะครับก็คือมาตรฐานบอก 100 อันตรายละแต่ตัวเนี้ยอยู่ที่ 10 แต่ก่อนหน้านั้นค่า IDLH ของมันอยู่ที่ 300 ครับแล้วเนื่องจากไอ้ตัวเนี้ยเวลาที่เราได้รับกลิ่นมันอยู่ที่ระดับความเข้มข้นถึง 100 ppm เนี่ยจมูกเราจะสูญเสียการได้กลิ่นครับแล้วเราก็นึกว่ามันไม่มีอะไรเกิดขึ้นกลิ่นมันคงหายไปแล้วมั้งสุดท้ายเราก็เลยเสียชีวิตครับนี่คือความเป็นอันตรายของก๊าซไข่เน่าหรือที่เราเรียกกันว่าไฮโดรเจนซัลไฟด์ครับ ก็มักจะพบตามกองขยะหรือไม่ก็พบ ตามบ่อบำบัดน้ำเสียและการเสียชีวิตส่วนใหญ่ก็เสียในบ่อบำบัดน้ำเสียพวกนี้ครับแม้กระทั่งพวกบ่อกุ้งก็จะมีเหตุการณ์แบบนี้ค่อนข้างเยอะครับเนื่องจากอาจจะมีต้องการ สูบพวก น้ำจากบ่อหนึ่งไปบ่อหนึ่งนะครับเพื่อที่จะทำการเก็บกุ้ง ออกมาขายรวมไปถึงกระบวนการต่างๆที่ อาจจะเป็นโรงไฟฟ้าที่ต้องผลิตไอตัวน้ำหมักก๊าซชีวภาพซึ่งมันก็มีก๊าซไข่เน่าแอมโมเนียมีเทนคาร์บอนมอนอกไซด์คาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยผสมอยู่เป็นหลักนะครับดังนั้นเนี่ยเราจะสังเกตเห็นว่าก๊าซไข่เน่ามันน่ากลัวจริงๆครับเอายกตัวอย่างแค่ในบ้านเราเนี่ยจิ้งจกตายเนี่ยโอ้โห คือมันได้กลิ่นเหม็นแล้วครับเข้าใจไหมครับแล้วลองดูแล้วกันว่าเวลาที่สมมติมันมีพวกซากพืชซากสัตว์เช่นปลาเน่าอย่างเงี้ย ไม่ต้องอธิบายเลยครับเหมือนที่พอดแคสต์ก่อนนั้นนะผมก็เคยเล่าให้ฟังว่าชาวประมงเนี่ยก็เข้าไปในห้องที่เก็บปลาที่หาได้นะครับคนที่1 2 3 4 5เข้าไปไม่มีใครออกมาสักคนเลยครับ หัวหน้างานไปดูปุ๊บปรากฏว่าครบหมดเลย5คนอยู่ในลักษณะนอนคว่ำหน้าแล้วหัวก็ทิ่มไปในทิศทางเดียวกันครับ นาทีนั้นหัวหน้างานก็เลยใช้เครื่องวัดก๊าซไปวัดดูพอวัดปุ๊บปรากฏปุ๊บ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 ครับไอตัวเครื่องวัดก๊าซมันร้องเสียงดังเลยครับแล้วก็ค่า มาตรฐานของไอตัว ก๊าซไข่เน่าที่โชว์เนี่ยมันโชว์ที่350ดังนั้นก็อย่าได้แปลกใจนะครับว่าทำไมถึงตายเกลี้ยงกันเลยเดียว นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นตัวก่อนตั้งที่300เนอะแต่สมัยใหม่เขาตั้งไว้ที่100 ppm ก็ปรับค่าให้มันเกิดความปลอดภัยมากขึ้นก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม The Safety Coach Podcast นะครับ ขอให้ทุกท่านทำงานด้วยความปลอดภัยพฤติกรรมความปลอดภัยสร้างได้นะครับแล้วก็ถ้าเห็นว่า podcast อันนี้มีประโยชน์หรือฟังแล้วเกิดความประทับใจใดๆก็ รบกวนช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้นะครับหรือไม่ก็แชร์ไปยังคนที่คุณรักไปทำเป็นเสียงตามสายก็ได้ครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ